สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ตำรวจบุกบ้านน้ำ รพีภัทร น้ำ รพีภัทรตกใจหนัก จู่ๆตำรวจบุกถึงฟาร์ม แสดงเอกสารขอตรวจสอบ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทำเอาพระเอกหนุ่มน้ำ รพีภัทรถึงกับต้องตกใจหนัก หลังจากที่จู่ๆก็ได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกมาถึงที่ฟาร์มของเจ้าตัว พร้อมกับขอตรวจดูเอกสาร หลังจากที่อ้างว่ามีคนร้องเรียนเรื่องการขนย้ายควายในฟาร์ม ก่อนจะพบว่ามีควายตัวหนึ่งที่ถูกนำเข้ามาในฟาร์มแบบไม่ถูกต้อง ซึ่งควายตัวดังกล่าวเป็นควายที่หนุ่มยูทูบเบอร์ชื่อดัง แจ็คแป๊บโฮทำคอนเทนต์นำมาขายให้กับน้ำ รพีภัทรก่อนที่ยูทูบเบอร์จะวิ่งหนีไปทำเอาพระเอกหนุ่มตกใจหนักมาก อย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วยูทูบเบอร์ก็ได้เฉลยว่าเป็นทีมงานที่ปลอมตัวมาแกล้งน้ำ รพีภัทรเท่านั้น โดยได้มีการขอโทษขอโพยกันเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งพระเอกหนุ่มก็ยอมรับว่าตกใจมาก นึกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจริงๆ ไม่คิดว่าจะโดนแกล้งแบบนี้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามท็อปปิก .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ